드러난 적 없던 맘이 솔직하게 빛난 party 맛볼수록 taste so good. 하나부터 열까지 다 사랑받지 못한데도 싫지 않아.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Audition Room และวันนี้นะครับเราอยู่กับสาวน้อยคนหนึ่งนะครับเขาเป็นนักเต้นนะครับแนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะนางสาวสกลธรเกิดประสบอายุ 18 ปีค่ะ
นะครับมุกตอนนี้มุกเรียนที่ไหนลูก
อ๋อ มุกซิ่วอยู่ค่ะ
ซิ่วคืออะไร
อ๋อ ก็คือปีที่ว่างก็คือใช่ drop ไปปีหนึ่ง
เอา drop ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าออกมาทำตามหาความฝันก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้ยุคนี้ก็คือแบบว่าไม่เหมือนยุคก่อนเมื่อก่อนแบบจบม.6
ใช่
ก็ต้องเรียนต่อไปอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบว่าเด็กบางคนจบม.6 ก็เฮ้ยอย่างหลานพี่อย่างเงี้ยก็ drop ไปปีหนึ่งเพื่อที่แบบว่าไปหาว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็กลับมาเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเด็กๆเงี้ยมุกฝันอยากจะเป็นอะไร
มุกอยากเป็นนักแสดง
อยากเป็นนักแสดงทำไมอยากเป็นนักแสดงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันคือรู้สึกว่าชอบการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุขเราอยากไปอยู่หน้ากล้องแบบนี้
ทำแล้วก็คือมีความสุขใช่ไหมฮะแล้วเห็นบอกว่าหลังๆมาเนี่ยก็คือแบบมาอยู่ในเรื่องของการเต้นมากขึ้นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมาทำงานใน
ใช่
part ของ entertainment มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอยากจะถามหน่อยครับว่าแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเราชอบเต้นแต่เมื่อไหร่
พร้อมๆกับการแสดงเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียนเต้นมาตั้งแต่4 ขวบแล้วอะไรเงี้ย เป็นธุรกิจของที่บ้านเราเลยต้องเรียนมา ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่ แล้วก็กลับมาสอนด้วย
กลับมาสอนเต้นด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะคิดว่าแบบว่าระหว่างการแสดงกับเต้นคิดว่าอันไหนยากกัน
ยากคนละแบบดีกว่าค่ะ <laughs> การเต้นก็จะแบบว่ามีหลายอย่างในการเต้นอย่างเต้นบัลเล่ต์เต้นฮิปฮอปเต้น jazz dance อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็จะยากแต่ส่วนการแสดงมันก็จะเราต้องตีความตัวละครหลายตัวละครอะไรเงี้ยมันก็จะยากไปคนละแบบค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าเราเจอสิ่งที่ใช่ยังนี่
มันก็ชอบหลายๆอย่างก็ยังไม่เจอขนาดนั้นนะคะ
ยังไม่ได้เจอแบบชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไรแต่ว่าทำทุกอย่างตอนนี้ก็มีความสุขดีไม่ว่าจะเป็นการเต้นการแสดงอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีไหมฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าเพลงไหนที่เป็นเพลงโปรดของเราบ้างที่เราบอกว่าเต้นเพลงนี้แล้วเรารู้สึกมั่นใจ
อ๋อ ต้องเป็นเพลง Whip Flash ของ aespa ค่ะ
ซ้อมนานไหมเพลงนี้
นานมากเลยค่ะเพลงนี้เคยไปแข่งเดี่ยวได้ที่หนึ่งนะคะก็ภูมิใจมากเลย
นี่เหรอฮะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูแล้วมีจุดไหนครับว่าคิดว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองอีกบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่สักอย่างเลยก็เลยอยากจะพัฒนาในหลายๆอย่างให้เก่งในหลายๆด้านอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อที่จะแบบว่าจะพัฒนาต่อให้มันดียิ่งขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าสมมติวันหนึ่งประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยมีโชว์เป็นของตัวเองเงี้ยอยากจะตั้งชื่อโชว์ตัวเองว่าอะไร
อยากตั้งว่ามุกกี้คิวที่ฮิฮิค่ะ
อ๋อ <laughs> ข้างหลังมีขี้ๆเหรอคะ
ฮิฮิค่ะฮิฮิเออเป็นแบบว่าจะได้ดูแบบขี้เล่นน่ารักดูเป็นตัวเองเลยครับจะได้แบบว่ารู้จักเรามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้
อ๋อฮิอ๋อ อ่า รู้จักเรามายิ่งขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะน้องแบบมีใครเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นไอดอลบ้างไหมฮะ
ชอบมาเบลพิกซี่ค่ะ
มาเบล
รู้จักไหมคะ
รู้จักรุ่นเดียวกัน
คือเขา อุ้ย อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ย
เห็นไหมหน้าตาแบบใกล้เคียงกันแบบว่าวัยเดียวกันวัยเดียวกันเลยแล้วคิดว่า
ก็ขายใกล้เคียงแบบ พี่น้อง
อนาคตของตัวเองอะมองเป้าหมายไงบ้างว่าเราอยากจะไปอยู่จุดไหนบ้าง
ก็อยากเป็นแบบว่าเหมือนพี่มาเวลค่ะเป็นศิลปินแล้วก็
อ่า
รับงานแสดงด้วยแบบว่าเดินแบบด้วยแสดงด้วยเขาดูแบบครบดีก็อยากเป็นแบบนั้น
ครบเครื่อง
ใช่
ใช่ไหมฮะและสุดท้ายนี้ครับถ้าสมมติว่า
ค่ะ
คนที่กำลังดูรายการของเราอยู่เนี่ยฮะเขาก็มีความฝันเหมือนกับเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังตามหาความฝันเหมือนเราอยู่บ้างตอนนี้
ก็อยากจะบอกนะคะว่าใครที่กำลังลังเลอยู่หรือว่าลังเลที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปอย่าลังเลเลยค่ะเพราะว่าได้ลงมือทำดีกว่าไม่ได้ลงมือทำนะคะอย่างเช่นมุกหลายๆงานที่ไป casting มาหรืออะไรมามุกแบบว่าปิดโอกาสตัวเองไม่ให้แบบว่าลงมือทำอะไรเงี้ยแล้วก็มาเสียใจทีหลังอยากให้ทุกคนลงมือทำให้เต็มที่ไปก่อน
ได้เลยนะฮะก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือทำเพราะว่าบางคนมัวแต่คิดแต่ไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ยมันก็แบบไปไม่ถึงสักทีนะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะถูกจะผิดอะไรก็ตามลงมือทำนะครับเดี๋ยวผิดก็แก้ได้เนาะผิดก็แก้ไขไปแล้วกันนะครับยังไงแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงหน้านะครับกับช่วงของถามเร็วตอบไวครับ
ใช่ ใช่ อืม
อยากเก่งการแสดง เอาหนังสือ Acting 101 ไปอ่านสิครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับกับช่วงถามเร็วตอบไว ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องมุกเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้เรามี10คำถามที่จะมาถามน้องมุกแบบรวดเร็วเราต้องตอบให้เร็วที่สุดโอเคพร้อมนะครับ10คำถามเริ่มข้าวผัดหรือผัดกะเพรา
ข้าวผัดค่ะ
เดินห้างหรือถนนคนเดิน
เดินห้างค่ะ
น้ำตกหรือทะเล
ทะเลค่ะ
หนังสั้นหรือหนังยาว
หนังยาวค่ะ
เว็บตูนหรือโคมิโค
เว็บตูนค่ะ
พูดเก่งหรือฟังเก่ง
พูดเก่งค่ะ
โตอินหรือ Y2K
โตอินอยู่แล้วค่ะ
ฟังเพลงหรือเล่นเกมเต้นตามอารมณ์หรือท่าต้องเป๊ะ
ฟังเพลงค่ะ เต้นตามอารมณ์ค่ะ
เพลงสากลหรือ K-pop
K-pop
ชอบ K-pop วงไหนอ่ะ
กระจายกระจายเลยเพราะหนูไม่ได้ติ่งวงไหนเป็นพิเศษอย่างชอบ
อืม
Kiss of Life ค่ะชอบ Twice ค่ะชอบ
อ่า
aespa ประมาณนี้ละกันหลัก
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะเราชอบใครอ่ะอุ้ยถ้าฉันพูดไปว่าฉันชอบใครนี่ต้องดูอายุเลยอ่ะ
ๆนี่ลองพูดมาก่อน
โอ้ยฉันชอบอะไรเงี้ย GOT7
อ๋อก็ไม่เก่ามากอยู่ในนี้
อ่า Stray Kids อะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นติ่งติ่งเล็กๆติ่งเล็กๆอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคทำไมถึงชอบไปเที่ยวทะเลมากกว่าน้ำตกอ่ะ
ชอบบรรยากาศทะเลค่ะชอบเวลาแบบพระอาทิตย์ตกชอบเดินย่ำทรายอะไรอย่างนี้น้ำตกมันจะหินมันจะตำมันจะเจ็บ
อื ม อื ม ทะเลมันดูโรแมนติกกว่าแบบว่ากับแฟนก็แบบพาแฟนไปเดินทะเลสวยๆเลิกก็ไปเดินทะเลนั่งร้องไห้อย่างเงี้ยนะฮะปกติเป็นคนพูดเก่งเหรอเราอ่ะ
เออ เออ ก็เก่งนะชอบพูดพูดมากพูดไปเรื่อยอะค่ะ
อืม พูดไปเรื่อยๆนะฮะตื่นมาทุกเช้าต้องพูด
ใช่ ใช่พูดคนเดียว
<laughs> พูดคนเดียวเลยนะฮะก็นี่ก็เป็น10คำถามนะครับที่ได้ถามน้องมุกนะครับก็รู้จักน้องมุกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการครับ
อยากเก่งการแสดง เอาหนังสือ Acting 101 ไปอ่านสิครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ กับช่วงเปิดกล้องส่องของ และตอนนี้นะครับน้องมุกก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับกับโชว์พิเศษนะฮะให้กับเรา แต่ก่อนอื่นที่ไปดูโชว์พิเศษนะครับมีหนังสือเล่มนี้นะฮะมานำเสนอทุกคนเลยกับ Acting 101 เปิดประตูสู่โลกศิลปะการแสดงนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะครับวงการของการเป็นนักแสดง วงการของแบบการเป็นนักร้องการเป็นศิลปินนะครับใครที่มีความฝันหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นความฝันของคุณให้เป็นจริงได้นะครับสามารถซื้อได้ตาม Line Official ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับและตอนนี้น้องมุกพร้อมแล้วนะครับเราไปชมโชว์ของน้องมุกกันเลยครับ
Ooh, yeah, yeah. 늘 뻔한 recipe. 착한 아이처럼 듯한 A to Z. 기대만은 never, it's just a puzzle piece, yeah. 멋대로 판단한 내 모습이 전부일 리 없잖니. So 드러나지 않았던 맘이 솔직하게 빛난 party 맛볼수록 taste so good. 하나부터 열까지 다 사랑받지 못한데도 싫지 않아 I love me. Sugarcoat 따윈 벗어 던진 날 네가 뭐라든지 just move 내 맘대로 날 위한 춤을 추지 Don't sugarcoat me baby complex is overrated 투명한 척 달빛이 쏟아져도 자유로이 In the dark 어둠 속에서도 유난히 선명한 소리를 따라 걸어 더 깊이 간직한 판도라 상자 속의 내 모습이 더는 두렵지 않은 tonight yeah. So 가슴에 못던 말이 하얀 나비처럼 flying 놀랍도록 feel so good. 솔직한 내 모습까지 이해받지 못한데도 괜찮아 난 I love me. Sugarcoat 따윈 벗어 던진 날 네가 뭐라든지 just move 내 맘대로 나를 위한 춤을 추지 Don't sugarcoat me baby complex is overrated 투명한 척 달빛이 쏟아져도 자유로이 거울 속에 가득
เอ๊ฝึกนานไหมอะเพลงนี้
หนึ่งวันถ้วนค่ะ
หนึ่งวันโอ้โหเก่งขนาดนี้เลยนะฮะชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ
Sugar Coat ค่ะ
Sugar Cone นะครับของวง
ไม่เป็นโซโล่ค่ะของนัตตี้นัตตี้
เป็นโซโล่ของใครนะ
Kiss of Life
โหฝึกหนึ่งวันได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะฮะ เออหือ
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ถ้าสมมติว่ามีคนอยากจะแบบ ติดตามแบบความเคลื่อนไหวของน้องมุกอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดตามได้ทางไหนครับ
Instagram เลยค่ะ ชื่อว่า _mmxxk.k ค่ะ
นะครับก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับใครที่สามารถจะไปติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของน้องมุกได้หรือว่าใครเห็นว่าอุ๊ยเต้นเก่งมากอยากให้น้องไปออดิชั่นในค่ายอยากเอาไปเป็นศิลปินก็สามารถติดต่อน้องมุกได้นะครับผมยังไงแล้วก็ขอบคุณน้องมุกมากนะครับที่เข้ามาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับใครนะครับที่สนใจอยากจะมาร่วมรายการ
ได้
Audition Room ของเรานะครับสามารถส่งชื่อของคุณประวัติของคุณนะครับเข้ามาทาง Line Official ที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้ได้นะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันในรายการนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการ Audition Room ของเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้